แอมมี่วันนี้แม่ขอไปดูหมอลำหน่อยนะ
ไป เดี๋ยวหนูก็ไปนำนะเดี๋ยวหนูจะไปเล่นซิงฟ้านะ
ไม่หนูต้องนอนกับคุณยายที่บ้านแม่จะไปคนเดียว ได้ไหม
บัว
ทำไมล่ะคะ
อยากไปนะ
ทำไม
ทำไมเนาะอยากไปน้ำ
ทำไมให้แม่ไปนะ
บุมีแม่เนียม
ให้ไปเนาะ
จะมีจะเครียดจะมีจะบ่หัก
ไม่เครียดดอก
แค่โพจะมีจะหาย
ให้ทำไม ก็นอนกับยาย
จะมีจะเยอะไฟบอล
เอาก็เยี่ยวใส่ที่นอนยายก็ไปนอนกับยายสิ
ไม่นอน
ทำไม
ไปกับไปเน่ม
แม่จะไปคนเดียวไม่ให้เอาเด็กไปมันดึกมันง่วงนอน
ไม่แม่
แม่นอยู่
บุแม่น
ใช่อยู่
บุแม่ไป ยกไปตะวันแดง
ฮะ
ยกไปตะวันแดง
ไม่ให้ไปแม่จะไปคนเดียวหนูนอนกับยาย
อยากไป
ไปไหน
ยกไปตะวันแดง
ตะวันแดง